สวัสดีค่ะ Omiyage JAPAN です วันนี้นะคะแม่บ้านญี่ปุ่น เอจังจะทำแกงเขียวหวานไก่ให้ทากะกินนะคะ แต่ว่า ตอนนี้ ทากะเพิ่งนอนบริษัทมาก็เลยให้ทากะนอนกลางวัน โดยมีนัตโตจัง เป็นองครักษ์เดี๋ยวเรามาทำ แกงเขียวหวานไก่กันแล้วค่อยปลุกทากะมากินทีหลังนะคะ แต่วันนี้เรามีเชฟ โดยแม่บ้านจาจังนะคะ เราจะไปกิน
แม่บ้านจะแจง
แกงเขียวหวานไก่กัน วัตถุดิบเรามีอะไรบ้าง มี น่องไก่ อกไก่ เราจะใช้เส้นโซเมนแทนขนมจีนนะ แล้วก็มี น้ำพริกแกงเขียวหวานค่ะ กะทิ กระป๋อง กระชาย ใบมะกรูด มะเขือ เนี่ยเห็นซูเปอร์มีขายกึ่นกรุบๆนะคะอันนี้ถ้ากะไม่กินนะ เดี๋ยวจะลองให้ชิมไม่รู้จะยอมกินเปล่า แล้วก็มีนี่ค่ะ ตับไก่ และที่น่าอร่อยมากๆก็คือหน่อไม้ อันนี้ของญี่ปุ่นเนาะ
ใช่
แบบนี้เลยจ้า
ไก่
ล็อกไก่ก่อนน่องไก่อะโดยจาจัง เชฟจาจัง
จะเลาะใช่เชฟจะจังจะเป็นคนจัดการโปรตีนนะคะเดี๋ยวจะลืมล้างมือค่ะน้ำตา
จ้ะ จ้ะ
กินไปแล้วเรียบร้อยล้างมือกันนะคะทุกคน
เอ้ย
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
แต่ถ้าเราอยากเผ็ดๆโดซูรุจาจัง
มาน้ำตาเตรียมโปรตีน อยากเผ็ดเผ็ดจะมีพริกค่ะมีพริกใส่เพิ่ม
อ๋อเราเติมทีหลังไม่ใส่เผ็ดเลยใช่ไหม
ใช่ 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 อ่ะ
อ่ะประมาณนี้
แค่แบบเปิดเอากระดูกมันออกมาอะไรเงี้ยเวลาต้มมันจะได้ไม่เปลืองแก๊สนะคะ
อ๋อแต่กระดูกก็ยังคงอยู่นะ
ใช่น้ำซุปมันจะได้แบบหวานๆอะไรเงี้ยทุกคนไป
โอ้ยจริงด้วยอ่ะ
เป็นอย่างเงี้ยเป็นอย่างเงี้ย เนี่ยเดี๋ยวจะเตรียม
เดี๋ยว จ้าจะจัดการให้หมดเลย
การหมดนี่เลยค่ะ
อ่ะฉันคุยกับคุณลูกค้าเราคุณลูกค้าค่ะวันนี้ มีแกงเขียวหวานไก่นะคะ นัตจังนัตจัง9 เดือนแล้วนะคะทุกคน หายประจำเดือนแล้ว ช่วยเหมือนเดิมไม่ต้องใส่เพิด นัตจังนัตจังจะเล่นขยะไม่ได้นะนัตจัง ไปเรียกทากาไปทากากินขนมจีนไปไปเรียกทากามาไป <laughs> นั่งรอ นี่อกไก่จ้า จากคุณลูกค้ามานอนรอเดี๋ยวเราจะแบ่งอกไก่ สัก 3-4 ชิ้นไว้ให้นัตโตจังนะคะต้ม
เดี๋ยวหั่น เดี๋ยวพี่เอโดตักในนี้ไปนะคะให้นะจัง
จ้ะ ต้มให้นัดจังตอนนี้แม่บ้านนะคะก็กำลังเตรียม วัตถุดิบต่างๆให้พร้อมก่อนจะปรุงนะคะของที่จะเอาไปให้โคจังชิมด้วยใช่ไหมจ๊ะ
ใช่ค่ะ
ฉะนั้น สามีญี่ปุ่นของเราทั้งสองคนก็จะได้ชิมทั้งคู่เลยนะคะแต่ว่าอร่อยหรือเปล่า
น่าสงสารคนกิน
สงสัยไก่ต้มนั้นตัวจังจะอร่อยสุดแน่เลย
ถึงกระชาย
ปกติอะทากะจะไม่ชอบกินตับกับกึ๋นโคจังกินไหม
ไม่กินเหมือนกัน
หรอ
เออทำไมคนญี่ปุ่นไม่ค่อยเนาะ
เออทำไมอะคนญี่ปุ่น แม่ทากะพ่อทากะพวกตับอะไรเงี้ยค่ะไม่กินนะเออ
มันจะแปลกแต่มีขายเนาะ
แต่ว่ามีขายแฮะใช่
เออ โอ
ถ้าหน้าร้อนที่ญี่ปุ่นน่ะ
้
จะมีพวก อาหารเผ็ดๆขายนะพี่เอว่าจะ แบบแกงเขียวหวานหรือว่าอะไรเงี้ย
ใช่
เผ็ดๆหน่อยต่อไป
แล้ว
เดี๋ยวเราจะต้มอันนี้ดีไหม
ใช่ค่ะต้มต้มต้ม
เราจะต้มตับกับกึ๋นก่อนนะ
อืม มะเขือ
น่าสวย
จริงต้องเอาแช่น้ำนะคะหั่นแล้วมันจะได้ไม่ดำ
อ๋อ อยากจะให้ดูนัตโตะเหลือเกิน อุ้ย
ลงเลยค่ะ
ไม่เห็น เฮ้ยถ้ากลับไม่ตื่นเลยเหรอไม่ได้กินอาหารอันหอมหวนของพวกเราเลยเหรอเนี่ย เปิดไฟอ่อน พริกแกงเขียวหวานลงไปเลยจ้าหมดเลยเนาะ
หมดเลยนะ เข้มข้นเลยนะ
ว้าวเลย สี่คน เดี๋ยวเราจะมาดูนะคะว่าถ้าอาจจะตื่นหรือเปล่านะจ๊ะ
มันจะติดกระทะแล้ว ต้องน้ำมัน
จริงด้วย
น้ำมันอีกน้ำมันอีก
น้ำมันอีกน้ำมันอีก น้ำมันก็มาหมดอะไรตอนนี้นะคะ
โอเคโอเคโอเค เพื่อนบ้านด่า
ใส่อีกไหมน้ำมัน
มันแห้งเนาะเดี๋ยวมันไหม้เนาะ
โอ้ย ดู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 ขุดเลยเอาหมดหมดหมดหน้าตัก
เออ
หมดหน้าตักเลย อ่ะปั๊บ อ่ะพี่คนไว้พี่คนไว้อ่ะ
อ่ะ อ่ะอ่ะ ไปไม่ถูกเลยตอนนี้ เดี๋ยวเดี๋ยว
แม่บ้านญี่ปุ่น
มันแห้งจนแบบเดี๋ยวเติมกะทิหน่อยเลย
ทำไมมันไม่เหมือนช่องคนอื่นที่แบบว่าเขาทำกันดูน่ารับประทาน
เราดูลำบากลำบนกันเนาะ
สองคนนี้ไม่เหมาะกับการทำอาหารอย่างยิ่งเลยค่ะ
สามคนนะคอนเทนต์
โอ้ คอยยังชั่วหน่อย
อ่า
มีน้ำแล้วให้น้องจาช่วยคน
เลย
กะทิใช่ไหมเมื่อกี้
กะทิค่ะ
คอยยังเชื่อ
กระทะจะร้องไห้เมื่อกี้
โคจังกินเผ็ดได้ไหม
กินได้
เนาะ
อร่อยปากลำบากตูดเสมอ
<laughs> โอเคหอมเลยหอมกะทิด้วย
หอมเนาะ ก็ไก่ลงผัดนะคะ
อ๋อ
ใส่ไก่เลยไหมคะ
อ่ะใส่ไก่เลย น่องไก่ไปก่อน
I'm sorry
จ้าจังทำอะไร
I'm sorry
กลัวกลัวหกบก
ใช่
มือก็ได้นะใช่ไหม
มือเนี่ยแหละค่ะ
ล้างแล้ว
ใช่สะอาดแน่นอนเช็ดแอลกอฮอล์ด้วย
ที่คนเอาอีกอันนึงไหมอ่ะ
เออเดี๋ยวเติมน้ำเข้าไปอีก โอ้ยมาแล้วมาบนกันเนาะสองคนเนี่ย เดี๋ยว
เอาเลยเอา
อ่ะกะทิอ่ะ อร่อยไม่อร่อยก็ไม่รู้แล้วตอนเนี้ย
เฮ้ยแต่เอตั้งแต่อยู่ญี่ปุ่นมาเอก็ครั้งแรกนะที่เอทำเขียวหวานเองอะ เอเป็นแม่บ้านโลโบไงอย่างที่เอเคยบอกนะคะทุกคน เออะก็โลโบโลโบตลอดไม่เคยแบบจะทำเอง แม่บ้านโลโบแม่บ้านโลโบ
ใส่อันนี้ก็ได้
อ่ะ อบมาอบ
โอ้ใส่จนเต็มหม้อแล้ว
เออเยอะเลย
อ่ะ
อ่ะ
ใส่ไปก่อนเดี๋ยวเติมกะทิให้นะ
หม้อเล็กไปเปล่า
รอก่อนนะ ไม่น่าจะพอ
นี่เขียวหวานนัตโตะแบ่งไก่มาแล้วนัตโตะก็มีนะ เออ
ทุ่มหัวกะทิเลยนะ
เจ้มจนเลยเจ้มจนเลย
มันจะได้แบบ
ให้มันไอ้นี่อ๋อ
เนาะ เดี๋ยวมันกลัวมันจะคาวหรือยังไงไม่รู้
เจอลูกค้ารับหนึ่งราย ลูกค้าเรามีตอนนี้นะคะเอ้ยขยับแล้วค่ะลูกค้าคนนี้ขยับแล้วค่ะ ทากะ หอมหอมไหมทากะ
อืม
หอมหอมไหม
อืม
เอยังทำอะไรรู้เปล่า ดมก่อน อะไร
ไก่อ่ะ
ไก่ย่างอะไร
ไอ้ตัว
นางบอกว่าไก่ย่างว่ะ
เสียใจ
แต่ไก่ถูกแต่ไม่ถูกไก่ย่างนะจ๊ะ นะจ๊ะ
ขาลองจิกเหมือนไก่ย่าง ใช
ผักลง่ไปเลยนะจ๊ะ
มา
อ่ะใส่เลย
ใส่กัน
ใส่เลย
ดีไม่ดีไม่รู้ล่ะใส่ลงไปเลย เออ
ใส่ไปเลยอ่ะมีอะไรใส่ไป
อ่ะ ใส่ไป
ใส่ไป อันเนี้ยนะคะเป็นผัก จากคุณแม่น้องจานะคุณแม่น้องจาส่งมาให้น้องจาที่ไทยจากไทยเลยนะ
ใช่
แล้วน้องจาก็แบ่งมาให้เอ
ต้นที่บ้านด้วย
ต้นที่บ้านด้วย
ไม่มีอะไรนะน้ำยาฆ่าแมลง
ขอบคุณคุณแม่น้องจานะเอจังกับทากาได้กิน ผักจากที่บ้านคุณแม่เลยขอบคุณมากเลยจ้า โอ้ยหอมแล้วนะคะเริ่มเดือดนิดนึงเดี๋ยวเราจะใส่ มะเขือนัตสึลงไปเลยจ้า
มะเขือนะจ๊ะ ใส่ทีละอัน
ไม่มีชิมไม่มีชิม เติมอย่างเดียวจ้า ตอนเนี้ยน่องไก่อยู่ไหนก็ไม่รู้จ้าจ้า
ให้กำลังใจพวกเราด้วยนะคะทุกคน ถึงจะอร่อยหรือเปล่าไม่รู้เนี่ย
พี่คิดคำตอบทากะออกแล้ว ว้าวเลย
โอ้ยตอนเนี้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเนี่ยมันลงไปได้เจ๊เอ
จะชอบหรอหน่อไม้
จาชอ
รอ
บ เนี่ยพูดถึงกลิ่นดีเนาะ
เฮ้ยกลิ่นโอเคนะ จ้ามันกดไม่ลงเลย ดู
มีนี่ด้วยยังไม่ได้ใส่เลย
นี่เหลือตับ เฮ้ยอยากไปเก็บโหระพาหน้าบ้านมา ดีไหมอ่ะเฮ้ยไฟเริ่มเดือดแล้วเดือดแล้ว
เนี่ยเริ่มเดือดแล้ว
ไหนๆก็ไหนๆแล้วนะนี่ เป็นผักจากพี่หน่อยตอนนี้เอก็มีโหระพาที่จะสามารถเอาไปใส่ขนมจีนไม่ใช่ขนมจีนแกงไก่
ไม่เป็นแต่เราพยายามเอา
ไม่รู้อ่ะ
ก็ตัดผิดยังไงก็ รบกวนนะคะชี้แนะชี้แนะเราด้วย
ห้ามว่านะ
ตัดไปไม่ขึ้นอีกเลยนี่แย่เลยนะ
เฮ้ยได้กินรอบนึงก็โอเคแล้ว นี่มันเกิดใหม่อยู่นะ พอไหมเพราะว่าเรามีของน้องจาอยู่แล้ว
ได้แล้วได้แล้ว ใช่
โอเค ไปใส่พอให้มันหอมๆนะ
เนี่ย
ไป หลังจากที่ปรุงน้ำปลาใส่น้ำตาลนิดหน่อยนะคะตอนนี้รส โอเคแล้ว ผักเอจัง <laughs> เย้ เย้ นี่โอ้ย เครื่องเนี่ยขอบอกว่า ไม่มีขาดนะคะ
แน่นมากเลยอ่ะ
แน่นมาก
เนี่ยตักไม่ขึ้นเลย
<laughs> กินได้1 อาทิตย์ ดูกิน <laughs> อ่ะซุปนิดนึงกับมะเขือนิดนึงตรงนี้อีกนิดนึง
โอ้ยดูความแบบความเปื่อย ก็ จะเผ็ดไหม
<laughs>
เอานะเอานะ
นี่
นี่ครับ เอจังกับน้องจาทำ
อืม
แกงเขียวหวานใช่ไหม
ครับ
โอ้ยถ้ากะคิดว่าข้าวสวยอันนี้คืออะไร
เส้นราเมงโซมิน
โซเมน อันนี้มีเหรอสไตล์
มี
มีเหรอ
ที่ไทยใช้เส้นขนมจีนทะกะ
อ่ะปกติไม่ใช่โซเมนใช่ไหมอันนี้โซเมนญี่ปุ่นใช่ไหม
ใช่ ใช่
โอ
เราประยุกต์เอาเส้นโซเมนมาอ่ะ
้ โอเคครับ โอเคครับถ้าแกงเขียวหวานก็อันไหนก็โอเค
เหนือ
เป็นโกญี่ปุ่นกินตะเกียบสะดวกกว่าครับก็เลยโคกินตะเกียบนะ
ครับ
เส้นก่อนนะ
ครับ
いただきます。
ไอ
อืม อืม
หืม
ว้าวเลยครับ ยังไม่ได้เข้าใจยังไม่ได้เข้าใจแต่ยังไงก็ว้าวเลย
มันมีรสอะไรบ้างไหนบอกหน่อย
ไม่ปกติข้าวสวยใช่ไหม
อืม
อันนี้เส้นโซเมน
อืม
แต่ว่าแกงเขียวหวานก็ทำพิเศษใช่ไหม
อืม
ก็เลย อันไหนไม่ปกตินะคิดอยู่ตัวนี้
อันไหนไม่ปกติ น่ากลัวคำว่าไม่ปกติ
คือ ถ้าเป็นข้าวสวยเข้าใจเลยเข้าใจว่าแกงเขียวหวานนี้คืออร่อยไม่อร่อยเข้าใจเลย
อ่า
แต่ว่าอันนี้เส้นโซเมนใช่ไหม
อืม
ก็เลยใส่เส้นโซเมนก็เลยแบบ อืม อันนี้ซุปสำหรับเส้นโซเมนไหมครับ หรือว่าใส่ข้าวสวยก็ได้
ข้าวก็ได้
เอาข้าวก็ได้
อ่า
โอเคนะ
อ่า
ในนี้มีส่วนผสมพิเศษด้วยนะ
โอ้
อะไรรู้ไหม
อืม
หัวใจพี่เอจัง
โอ้
พี่เอจังใส่ความรักไปทั้งจานเลยนะคะ
ก็เลยก็เลยก็เลย
อร่อย เออ
ก็เลยนะ
<laughs> ก็เลยไม่ปกติ <laughs> ที่ไทยอ่ะเขาจะกินแกงเขียวหวานกับขนมจีนค่ะ
อืม อืม
อ๋อ
線が深いな。美味しいね、これ。
เออ อืม โด
ว้าวเลยครับ
ว้าวเลย
ว้าว100คะแนน
เนี่ยอร่อย
อร่อยมากอันนี้อร่อยครับ
เอ
อืม้
ย
โอ้ยสองคนสุดยอด ถ้าอยากกินอยากชิมใส่บนข้าวสวยด้วย
อืม
แกงเขียวหวานข้าวสวยมาเร็วครับ กินครั้งแรกแบบไม่เคยชินเส้นโซเมนแต่ว่า กินที่หลังแบบรู้สึกอร่อยครับ
อืม
แต่ว่าปกติถ้ากกินกับข้าวสวยก็เลย ถ้าแกงเขียวหวานข้าวสวยถ้ากรู้เลยว่าแกงเขียวหวานนี้คืออร่อยแค่ไหน ถ้าใส่บนข้าวสวยรู้เลยว่านี่คือแกงเขียวหวาน เข้าใจแล้ว ว้าวเลยครับ เผ็ดจัง
<laughs> ว่าแล้วต้องเผ็ด
อ่า อร่อยมากครับ
อืม
อืม อืมคนละอย่าง บนเส้นโซเมนบนข้าวสวยคนละอย่างครับ
อ่า
อันไหนก็อร่อย
อ่า
ว้าวเลยครับ ว้าวเลยน่าจะจำว้าวเลยครับ
<laughs> โอ้ยงั้นเอกับน้องจาหิวแล้วทากางั้นแค่นี้นะ
อืมสองคนกินก่อนสองคนกินก่อนอืมแค่นี้แค่นี้
โอเคนะคะหวังว่าทุกคนจะชอบคลิปวิดีโอนี้นะ ถ้ายังไงก็ฝาก
ครับ
กดติดตามแล้วกดถูกใจให้เราทั้งสองช่องด้วยนะคะ
ครับ
สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เผ็ดใช่ไหม
เผ็ดกินต่อไปอร่อยมาก
นัตโตจังวะนัตโตจังวะ ไหนดูนัตโตจังดิ
นาโดจังนาโดจังเกงเกียวหวานนาโดจังเกงเกียวหวานเกงเกียวหวานนาโดจัง
เอือ กินไม่ได้ อ่ะ
ありがとう。
ไป
あー、めっちゃ美味しい、ありがとう。